สวัสดีจ้าพ้อกับยายทิพย์ ชาแนล อีกแล้ว มื้อนี้ยายทิพย์สิได้เฮ็ดหยังน้อกินนำมื้อนี้ เบิ่งนำกันนะจ้า ยายทิพย์ก็คั่วบัก คั่วบักพริกสดแล้ว อืมบ่มีผู้จับกล้องให้เด้อพี่น้องเอ้ย คือมืดแท้ ไปทางใดจั่งสิบ่มืด ทางนี้เนาะ ยายทิพย์ก็สิตำบักพริกซะก่อน ตำบักพริกใส่ปลาทูซะก่อน อันบ่ได้ ซุปบักกัน ซุปบักอื้อยายทิพย์บ่ได้กินมาหลายปีแล้ว ยายทิพย์ก็เลยไปเห็นบักอื้ออ่อนยายทิพย์ก็เลยคิดอยากซุปมัน ยายทิพย์ก็ต้มปลาทูใส่น้ำปลาร้าไว้ ใส่น้ำปลาแดกไว้ เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้จับกล้องให้ ลูกก็ไปโรงเรียน ยายทิพย์ก็อยู่ผู้เดียวคือเก่า บักอื้อพี่น้องเอ้ยบักอื้อ เนี่ยยายทิพย์ ต้มบักอื้อไว้ยายทิพย์สิซุปบักอื้อ บ้านนอกเฮาบ่พิถีพิถันหยังดอกพี่น้องเอ้ย ใส่ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ตามทีนี้ก็ตาม เห็นบ่พี่น้อง ยายทิพย์ก็ตำบักอื้อใส่ พริกแล้ว แล้วยายทิพย์สิใส่ต้นหอม อืมมีดยายทิพย์ไปใส่น้อนี่เนาะ ใส่ต้นหอมลงไป อาหารบ้านๆเฮาโดนๆกินเทื่อหนึ่งแซ่บแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย พ่อแม่เฮาเคยพาเฮ็ดกินมาจั่งใดเฮาก็เคยกินจั่งใดก็กินจั่งซั้น ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าที่เฮาต้มใส่ปลา จางมันเข้มซิมด้วยบัดนี้ อืมแซ่บแซ่บ ใส่น้ำปลาจักหน่อย แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านๆเฮา อาหารอีสานบ้านเฮาเฮ็ด ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว บ่ต้องพิถีพิถันอิหยังให้มันมากมาย ป๊าดยายทิพย์มาสิกินหมด อืม มันหลายแต่กินผู้เดียว ยายทิพย์ว่ามันยายทิพย์เห็นน้อยๆได้ตั้งเต็มถ้วย เห็นบ่พี่น้อง ซุปบักอือยายทิพย์เห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่ อันนี้ซื้อซุปเห็ดเฟียงมาแต่ตลาดไว้ลูกชายกินไปโรงเรียนมันบ่กิน อันนี้ก็คือผักแก้มยายทิพย์ พี่น้องเอ้ย เอาออกจากจานก่อน มันบ่มีหม้องวาง อืม นี่ นี่ กับข้าวยายทิพย์ แถมปิ้งไก่อีก ปิ้งคอไก่แม่พี่น้องยายทิพย์เห็นเป็นตาแซ่บยายทิพย์ก็เลยซื้อมา ยี่สิบบาทมาแต่ตลาด นี่อาหารเช้ายายทิพย์ เดี๋ยวมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อัน สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า